إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่ได้ถือศีลอดมาถึงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ แล้ววันนี้นะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นคืนที่ผู้ศรัทธาทุกคน อย่าให้เวลาหมดไป กับเรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ เพราะว่า ถ้าเราอ่านกุรอาน ละหมาดกิยามุลเลนหรือขอดุอากับอัลลอฮ์ ไปตรงกับคืนไลลาตุลกอดาร ก็เท่ากับพี่น้อง ได้ถือศีลอดแปดสิบกว่าปีพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ กอดยาอากุมซะฮรุนมุบารอกุน อิฟตารดัลลอฮุอะลัยกุมซิยามะฮู ได้มาถึงท่านแล้วเดือนแห่งความจำเริญ ที่อัลลอฮ์ได้ลงฟัรดูก็คือเดือนแห่งการถือศีลอด ตุฟตะฮูฟีฮิ อับวาบุญญันนะห์ ประตูสวรรค์เปิดรอ วะตุกละกุฟีอับวาบุญญะฮีม ประตูนรกต่างๆนั้นถูกปิดสนิทครับพี่น้อง วะตะกอลลุฟีฮิสยาตีน ชัยฏอนถูกล่ามโซ่ วะกัดญาอะกุมซะฮรุลอาซีมอาวะลุฮูเราะห์มะตุน เดือนนี้ได้มาถึงท่านเนี่ยเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่นะครับ สิบวันแรก คือเราะห์มะห์ความเมตตาของพระองค์ได้ปกคลุมลงมาบนเรา วะเอาซอตุฮูมักฟิรตุนในช่วงสิบเอ็ดถึงยี่สิบ การอภัยโทษของอัลลอฮ์ ก็ปกคลุมลงมาบนเรา วะอาคิรุฮูอัตุกุมมินันนารและในสิบสุดท้ายเท่ากับเรานั้นได้ถูกปลดปล่อยออกจากขุมนรก ถ้าเราถูกเข้านรกในวันนั้น ฮากอดยาอากุมซะฮรุฟีฮิยูนาดีมูนาเดน ในเดือนนี้ เดือนนี้เมื่อมาถึงแล้วผู้ที่ร้องเรียกเขาก็ร้องเรียกว่า ยาบากียัลคอยริอักบิล โอ้ผู้ที่ปรารถนาที่จะทำความดีทั้งหลายเอ๋ยจงหันหน้ามาตอบรับ วายาบากียัสซัริฟอัดบิรโอ้ผู้ที่ปรารถนาที่จะประพฤติตัวเหมือนเดิมผินหลังให้กับศาสนาเหมือนเดิมนอกรอมฎอนนะครับขอ นะ จง ผินหลังให้ กับความชั่วอันนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ให้เราทุกคนเนี่ย จงฉวยโอกาส แข่งขันกันในการทำความดี ผมก็จะคุยให้พี่น้องได้ฟัง ว่าอะไรบ้างที่ควรปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการขอดุอาพี่น้อง นะถ้าเราขอเป็นภาษาอาหรับไม่ได้เวลาเราสุญูด นะเราก็เนียดนะต้องการอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺรู้ทุกภาษา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ลันตะซูละกอดามา อับเดนยามันกิยามะห์ สองเท้าของบ่าวนั้นยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะห์ ฮัตตายุสอะละอันอัรบะเอน จนกว่าเขาจะถูกสอบถามถึงสี่ประการ อันอุมริฮีฟีมาอัฟนาหุ ถามถึงอายุของเขา ที่ใช้ไปในดุนยานี้หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีนั้นหมดไปอย่างไร วะอันยะซะดีฮีฟีมาอับลาหุ จากเรือนร่างของเขาน่ะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะใช้การไม่ได้หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็นเท้ากระดิกกระเดี้ยไม่ได้เนี่ย เราใช้ไปยังไง สังคมเอาแบบอย่างจากการประพฤติปฏิบัติของเราได้ไหม วะอันมาลิฮีมินไอนักตะซะบะฮูวะฟีมาอัมฟะกะฮู จากทรัพย์สมบัติเนี่ย เราได้จากอาชีพอะไรมา แล้วก็จ่ายไปยังไงละเอียดเป็นผงเลยนะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับว่าอัลอิลมิฮีมาซาอามิละบิและจากความรู้ที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้มา อะไรที่ท่านปฏิบัติตรงต่อคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลหรือไม่ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ในขณะที่เรากำลังถือศีลอด มันเป็นการอดอาหาร เราก็จะต้องเช็คเรื่องหลักศรัทธาเรื่องหลักอีหม่านของเราที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้า ว่าในขณะที่วิกฤตก็เกิด ในขณะที่ความดีในรอมฎอนก็อยู่กับเราเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้การถือศีลอดของเรานั้นเป็นการถือศีลอดที่ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่เพียงนิดเดียว ปากพูดให้น้อยจะพูดก็พูดในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราในวันที่เรากลับคืนไปสู่พระองค์ นะอัมอิควะตุนอิสลามโอ้พี่น้องที่เป็นอิสลามเอ๋ย นะฮนุมัสอูลูนะบัยนะยะดิลลาฮิตะอาลาอันเอากอตินา เราเนี่ย จะต้องถูกสอบถาม ต่อหน้าอัลลอฮ์ เรื่องอะไรครับเรื่องเวลาที่เราหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไกฟะอัมดอยนาเราหมดไปอย่างไรเราใช้ไปอย่างไร พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมได้คุยกับพี่น้องมาแล้วและทุกครั้งที่คุยกันเนี่ยพยายามบอกพี่น้องว่า ฟังศาสนาและพิจารณาฟังศาสนาและเอาไปตึกตองให้ได้ ทำไมล่ะครับสิบเอ็ดเดือนเนี่ย เราประกอบอาชีพใช่ไหม สิบเอ็ดเดือนเนี่ยเรากินเราดื่มในสิ่งที่ฮาลาลใช่ไหมคำตอบคือใช่ และ อัลลอฮ์เนี่ย ขอเราเดือนเดียว เป็นวันที่ถูกนับได้คือ ไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบวัน ถ้าเราอาชีพทำนาเนี่ยช่วงเนี้ยใครเขาจะทำนาทำไปเลย พี่น้องเราหยุดในการที่จะถือศีลอดเพราะเราทำมาสิบเอ็ดเดือนแล้วแต่ถ้าพี่น้องแข็งแรงไม่ใช่ปัญหา ดีมากๆบวชแล้วทำประกอบอาชีพทำนาได้โดยที่บวชไม่เสียนั่นสุดยอดแต่ถ้าหากว่าเราบวชแล้วเราทำงานไม่ไหวเนี่ยพี่น้องหยุดสักเดือนหนึ่ง ผมว่าไม่จนหรอกนะ เราทำงานเพื่อคำสั่งชายของอัลลอฮ์ นะเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราทำมาเป็นปีปีละสามครั้งพอฝนตกเราทำฝนตกเราทำโดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการลดแลกแจกแถมรางวัลในอาคิเราะห์ แต่ท่านสู้ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ ฉันไม่ไหวอ่ะฉันบวชไม่ไหวเนี่ยต้องทำงานหนักๆแต่ไม่บอกเขาว่าทำอะไร แค่หยุดเดือนเดียวเนี่ยพี่น้องให้กับอัลลอฮ์ไม่ได้หรือ ถ้าเราให้กับอัลลอฮ์ไม่ได้พี่น้องจำเอาไว้นะ อัลลอฮ์จะให้เรายุ่งกับดุนยาจนกระทั่งจบชีวิต จำเอาไว้เพราะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเอาเป็นของเราหมดเลยหรือ ไม่มีเวลาอ่านกุรอานหรือไม่มีเวลาในการที่จะดูเรื่องราวของศาสนาหรือไม่มีเวลาที่จะอยู่ใกล้ชิดลูกหรือพี่น้องครับฉะนั้น วะอันอามารินาไกฟะกอดอยนาฮะ จากอายุของเราเนี่ย เราใช้ไปยังไง ชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายเนี่ย นะ มุ่งกับเรื่องดุนยาอย่างเดียวหรือว่าแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ด้วย ฉะนั้น ฟัลอามารุ มันฮะตุมมินัลลอฮ์ อายุของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นของขวัญจากอัลลอฮ์ วะฮับบานาอียาฮาลิตออะติฮีวะอิบาดะติฮี อัลลอฮ์ได้ให้กับเราเนี่ย เฉพาะเพื่อที่จะตออัตต่อพระองค์และทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ได้ให้อายุเรามา พี่น้อง วะมานะฮนาอียาฮาลิดดะวะติอิลัลค็อยริ และได้ให้ของขวัญกับเราเนี่ยเฉพาะที่จะต้องดะวะเรียกร้องเชิญชวนให้ไปสู่ความดี วัลอัมริบิลมะรูฟและก็สั่งใช้กันในเรื่องดีวันนะฮยีอานิลมุนกัรและก็ปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายนี่รางวัลที่อัลลอฮ์ได้ให้อายุเรามามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ วันอิสลาฮิบัยดันนัสและพยายามเงี่ยหูฟังว่าพี่น้องคนไหนครอบครัวคนไหนเขาทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกันคอยที่จะไปปรับปรุงให้เขาคืนดีกัน ฉะนั้นวะมันนะอะไลนาบิฮาลิฮัมลิริซาละติลอิสลามลิซาอิริลคอลกิวัลอานาม พี่น้องครับ ได้โปรดปรานบนเรา นะครับในกับเวลาที่ให้เราเนี่ยเพื่อเราจะได้ฮัมลิริซาละ เอาหลักการคำสอนของอัลลอฮฺรอซูลที่เป็นหลักการของอิสลามเนี่ยเอาไปให้กับบรรดามวลหมู่มนุษย์ทั้งหลาย นี่คือเป้าหมายที่เรา ถูกสร้างให้มามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ พี่น้องครับ ว่าอินนะฮูลาซิกรุลละกะ วะลิเกามิกะ วะซาฟะตุสอะลูนแท้ที่จริง อัลกุรอานเนี่ยเพื่อจะเป็นข้อคิดให้กับเจ้าและพวกของเจ้าต่อไปพวกท่านทั้งหลายก็จะต้องถูกสอบถามถึงเรื่องนี้ วะฮาซิฮิลอามาร์ อัลลตีนะตะมัตตะอุบิฮาอาญาลุนมุฮัดดะดะตุนลาตะซีดุวะลายังวะลาตังกุส พี่น้องครับ อายุ ซึ่งที่เราได้แสวงหาความสุขเนี่ยในดุนยาเนี่ยแค่อายันที่ถูกกำหนดไว้ ไม่เพิ่มไม่ลด ทีนี้เราประวิงเวลาเรื่องอาคิเราะห์ รับรู้เรื่องของดุนยาอย่างเดียวเนี่ยมันจะไหวไหมพี่น้อง นะสิบเอ็ดเดือนเนี่ยทางงานราชการเนี่ยเขามีวันหยุดให้นะ พิเศษเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเขามีวันหยุดให้ทำไมท่านไม่เก็บวันหยุดเหล่านั้นน่ะ เอาไปหยุดในรอมฎอนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ นั่นแหละครับมนุษย์เนี่ย นะถ้าเขารู้ว่าเขาถูกสร้างมาเพื่ออะไรแล้วเนี่ย เขาคงไม่บ้าคลั่งกับดุนยาถึงขนาดนั้น มันเป็นอันตรายนะครับ วันที่เรากลับคืนไปสู่พระองค์เนี่ยมันเป็นอันตรายมากๆ เพราะนบีบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันจะตายในสภาพที่เขามีชีวิตอยู่ ตอนเขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขามีชีวิตอย่างไรเขาจะจบชีวิตอย่างนั้นถ้ามีชีวิตในสภาพที่ผินหลังให้กับศาสนา เขาก็จะจบชีวิตในสภาพที่เก็บกะลิมะไปไม่ได้ พี่น้องเก็บกะลิมะไปไม่ได้ ใครมาสอนก็รับไม่ได้เพราะตัวเองไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ พี่น้องที่ผมเคยบอกนะเคยเห็นมาบางคนเนี่ยตาเกือบถลนนะ ตอนจบชีวิตบางคนปากเบี้ยวบางคนเก่งหมดทั้งร่าง ก็มาลิกินเมา มากระชากวิญญาณอย่างสุดๆพี่น้องครับ เหมือนกับนุ่นเปียกน้ำและลากออกมาด้วยหนามน่ะหนามลากนุ่นเปียกน้ำออกมาจากกระสอบเนี่ยมันก็ติดหนังหลุดออกมาความเจ็บปวดนี่ไม่ต้องถาม เพราะอะไรครับเนื่องจากเราเนี่ยผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น วะลิกุลลิอุมมะติลอายัล ทุกๆประชาชาติมีวาระการจบชีวิต ฟะอิซาจาอะอัจลุฮุม ลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูน ในเมื่อว่าอายันมาถึงเขา ไม่มีการที่จะล่าช้าสักหนึ่งชั่วโมงหรือ ขอให้จบชีวิตก่อนสักหนึ่งชั่วโมงไม่มีครับพี่น้อง ทุกคนรู้ทุกคนเข้าใจ ว่าเราเนี่ยมามีชีวิตกันในดุนยาเพื่ออะไร ทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มาเราก็ยังบอกว่าเป็นของเขาพี่น้อง เป็นของเราเรายังบอกว่าเป็นของเราเรายังบอกว่าเป็นลูกเราเรายังบอกว่าเป็นหลานเราเรายังบอกว่าเป็นภรรยาเราจริงๆแล้วเปล่าเลยครับพี่น้อง เจ้าของที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ และเราใช้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นภรรยาเป็นทรัพย์สมบัติเนี่ย เราใช้ไปยังไงหมดไปยังไง นะ วะลิกุลลิอุมมะติลอายันทุกๆประชาชาติมีวาระการจบชีวิต เมื่ออายันมาถึงก่อนก็ไม่ได้ หลังก็ไม่ได้ ฉะนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้สวยมาก นะเนียมาตานิมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินันนัสอัสซิฮะตุวัลฟะรอก มันมีเนียมัตมีความดีอยู่สองอย่าง ที่ถูกช่อฉนไป มากเหลือเกินจากบรรดามวลหมู่มนุษย์ หนึ่งตอนสุขภาพดี สองยามว่าง พี่น้องครับตอนสุขภาพดี และ ตอนยามว่าง พี่น้องครับความหมายของหะดีษต้นนี้คืออะไร ความหมายมันก็คือว่า ยะกูลุอิบนุยาวซี ท่านอิบนุยาวซีบอกว่า อินนัลอินซานะ กัดยะกูนุซอฮีฮันวะลายะกูนุมุตะฟัรริกอน แท้จริงมนุษย์นั่นบางทีสุขภาพเขาดี ร่างกายกำยำล่ำสันพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดแต่ว่า ไม่ว่าง เอาพี่น้องว่าจริงไหมไม่ว่างยุ่งไปหมดเลย ลิซักลินมาอาสเนื่องจากว่าหาประโยชน์ในการดำเนินชีวิตที่จะกินที่จะใช้ วะกอดยากูนุมุสตักนิยันวะลายากูนุซอฮีฮัน บางทีร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกองเลยแต่ว่า สุขภาพไม่ดีเสียแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วต้องนั่งรถเสียแล้ว ฟาอิซายะตะมาอา ถ้าสองสิ่งนี้ไปรวมกัน รวยแต่เป็นอัมพาต สุขภาพดีแต่ไม่ว่าง ถ้าสองสิ่งนี้มารวมกันอะไรเกิดขึ้นครับฟากอลาบะอะลัยฮิลกะซันอานิตตออะฟะฮุวะมักบูนุน เขาก็ เกียจค้าน ความเกียจค้านก็มาถึงเขาที่จะตออัตต่ออัลลอฮ์นั่นแหละครับที่บอกว่า สองอย่างเนี่ยได้ถูกช่อฉนไปจากบ่าวคือตอนสุขภาพดีและยามว่างไม่ฉวยโอกาสในช่วงนั้น แล้วก็เป็นยังไงล่ะครับสุดท้ายจบชีวิต ในสภาพที่ทุกอย่างมีครบแต่ไม่ได้ให้อัลลอฮ์ขอยืมเลย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะฮาซิฮิลเอากอต ติลลตีนาอีซุฮาฮิยะรอซุมาลีนา ไอเวลาต่างๆซึ่งที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นต้นทุนของชีวิตเลย สุขภาพดี ว่าง เนี่ยคือต้นทุนของชีวิตเลยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฟายาฮานาอะตุ มนิสตัสมารฮาฟีตออะติลลาห์ โอ้ความสุขสำราญเอ๋ย นะครับผู้ที่แสวงหาในชีวิตของเขา นะครับด้วยกับการภักดีต่ออัลเลาะห์ท่านจงมีความสุขเถอะครับคนเหล่านี้ วยาคอซารอตุ โอ้ความขาดทุนเอ๋ยมันดอยยาฮาฟีมะซียติฮีบุคคลที่ใช้เวลาใช้ชีวิตหมดไปในขณะที่สุขภาพดีมันไปกับการทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฟังไหมที่ผมพูดให้พี่น้องฟังที่อัลลอฮ์บอกว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูโอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลายกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนามินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนอายามัมมะดูดาต โอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลายวาญิบต้องฟังไหม พี่น้องวาญิบต้องฟังไหมอัลลอฮ์บอก การถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดลงบนพวกเจ้าแล้วเหมือนกับได้ถูกกำหนดลงบนประชาชาติก่อนจากพวกเจ้า หวังว่าพวกเจ้าคงยำเกรง นะ อายามัมมะดูดาตมันเป็นวันที่ถูกนับได้ พี่น้องถ้าพี่น้องพิจารณาและถ้าพี่น้องตึกตองเนี่ยเห็นภาพเลยครับ ให้กับอัลลอฮ์ได้เลยกี่วันครับ ไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบวันเท่านั้นเองหลังรอมฎอนแล้วเรื่องวาญิบที่จะใช้ก็หมดแล้วก็ไปรอรอมฎอนปีหน้าถามว่าทำไมเราให้เวลากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ เพราะอะไรพี่น้องรู้ไหมล่ะ รู้ไหมที่พี่น้องให้เวลากับอัลลอฮ์ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องฟังกุรอานแล้วไม่เก็บเอามาพิจารณา พี่น้องฟังกุรอานแล้วไม่เก็บเอามาตึกตองพี่น้องก็ให้เวลากับอัลลอฮ์ไม่ได้เหมือนกับที่ผมบอกไงเวลาอัลลอฮ์ให้ริสกีเยอะๆนี่แหละอัลลอฮ์รักฉัน เพราะว่าอัลลอฮ์รักฉันแล้วก็บอกด้วยนี่ของฉันนี่ของฉันนี่ของฉันพอพูดคำนี้ออกมาเนี่ยจะให้ใครได้ครูบาอาจารย์ที่ยากไร้เราก็ไม่เคยหยิบยื่นเด็กเรียนดีที่อยู่ข้างบ้านเราพ่อแม่เขายากไร้เราก็ไม่เคยหยิบยื่นคนดีๆอยู่ข้างบ้านเราก็ไม่เคยหยิบยื่นเพราะเราบอกว่าเป็นของฉันเสียแล้ว อย่าพูดคำนี้นะครับพี่น้องมันเป็นอันตรายเหลือเกินในวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ว่ากุลลุมัฟกูเดนรุบบามานัสตัรญิอุ ทั้งหมดล่ะครับสิ่งที่มันหลุดลอยจากเราไปเนี่ยทำธุรกิจและขาดทุนทำนาแล้วก็เพี้ยลงเลี้ยงปลาแล้วก็ตายบางทีเราแสวงหามันกลับมาได้ ฟังให้ดีนะ วะกุลลุคอซาระเตนยุมกินุอันนุอาวิดฮาอิลลันวัก ทั้งหมดที่เราขาดทุนเนี่ยเป็นไปได้ในการที่เราจะหาและได้รับการทดแทนจากอัลลอฮ์มาใหม่ อิลลันวัก นอกจากเวลาเท่านั้น นอกจากเวลาเท่านั้นพี่น้อง ฟะฮุวะอินฟาตะลายาอูดถ้ามันหมดไปแล้วไม่กลับมาแล้ววันนี้ วันวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับ เดือนอะไรครับพศเท่าไหร่ครับ ไม่กลับมาแล้ว ข้างขึ้นหรือข้างแรมครับไม่กลับมาแล้ววะอินดออาลายาอูดถ้ามันสูญเสียไปมันก็จะไม่กลับมาแล้ว ยะกูลุฮัสซันบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านฮัสซันบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์คนนี้แหละครับถ้าบอกว่าที่ท่านบอกว่า คนเนี่ยมุสลิมเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายมนุษย์เนี่ย น่าสงสารมากมิสกีน ยังไงล่ะครับเราคอฟันนารอกามาตะคอฟัลฟักรถ้าเขากลัวนรกเหมือนกับกลัวความจนเนี่ยเขาไม่เข้านรก เนี่ยคำพูดของแกมนุษย์เนี่ยถ้ากลัวกลัวนรกเหมือนกับกลัวความจนเนี่ยเขาไม่เข้านรกแต่ทุกวันนี้เรากลัวความจนมากกว่ากลัวนรกพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฉะนั้น พี่น้องครับ ท่านพูดอย่างนี้สวยมากมามินเยาเมนยันซักกุฟัจรุฮูไม่มีเลยจากวันหนึ่งที่ดวงอาทิตย์มันได้แผดขึ้นมาจากท้องฟ้า อิลลานาดีมูนาเดนนอกจากผู้ที่ร้องเรียกเขาก็ร้องเรียกว่ายับนาอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ยอานาคอลกุนยาดีฉันมาใหม่อีกวันหนึ่งแล้วนะ วะอาลาอามาลิกะชะฮีดบนผลงานของท่านเป็นประจักษ์พยานให้กับท่านอย่างดีฟะอามัลฟียะ อามาลันซอลิฮันจงปฏิบัติในตัวของฉันที่เป็นอามันที่ซอและ ฟะอินนีลาอาอูดุอิไลกะอับดาแท้จริงฉันจะไม่กลับมาแล้วตลอดไปจนถึงวันเกียรติที่ผมบอกตะกี้ไงวันนี้วันอะไร วันที่เท่าไร เดือนอะไรข้างขึ้นหรือข้างแรมพี่น้องจะไม่กลับมาอีกแล้วพี่น้องครับ ไว้วันศุกร์หน้าเสาร์อาทิตย์นะครับผมเพลียมากๆเลยเดี๋ยวต้องไปช่วยยาติมทีวีเขารณรงค์คืนนี้นะครับประมาณตีสามนะครับเดี๋ยวตระแวะที่บ้านก็ต้องไปอีกแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงประสบกับรอมฎอนจนสิ้นรอมฎอนและก็ขอให้รอมฎอนของท่านนั้นเป็นรอมฎอนที่ถูกรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทุกคนให้เฝ้าอยู่กับเรื่องของไลลาตุลกอดัรอ่านกุรอานขอดุอาละหมาดดุฮานะครับตอนเช้าละหมาดสักแปดรอกะอัตพอค่ำคืนตะรอแวะแล้วละหมาดวิเตรแล้วก็อ่านกุรอานเรื่อยไปขอให้ทุกคนพบกับไลลาตุลกอดัรครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์